เออ ไป
มีแรงเยอะเลยนะ หน้ามันขึ้นมานอนนะ
เป็นไรอะมันอยู่ในนั้นแล้วอย่าไปขยับมัน
อืม
แฮะแฮะพี่คุณนอน
อืม
มานี่เร็ว ไม่ต้องไปดูหรอก อะไร บินบินเหรอ ใช่ บินบิน ไปดูบินบินอ่ะ ฮะ ง่วงนอนยัง หมีหมีอยู่ไหน นี่ หมี หมี ไปนอนกอดหมีแล้ว นอนกอดหมีแล้วกอดหมีกอดต่ายเร็ว อ่ะ อึ๊บ มาข้างนี้ มาข้างนี้ มาข้างนี้
ร่วงหรือ
มาข้างนี้ลูกทำไมเก้าอี้มันห่างวะ